เธอไม่เคยจะรู้และไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่ตัวฉันเองต้องทนเก็บไว้ภายใน ที่มันอยู่ในใจฉัน เธอไม่เคยจะเห็นและไม่เคยได้ยิน แต่ละอย่างน้ำตาที่
สวัสดีครับผมชื่อ Geno Jirayut คุปตานนท์
สวัสดีครับ ผมชื่อแมทธิวอาทิตย์ตันฤดี
แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภัยทางออนไลน์ครับ
หัวข้อวันนี้คือธุรกรรมทางออนไลน์ และการรับ add จากคนที่ไม่รู้จัก
ทุกวันนี้ได้ทำธุรกรรมทางออนไลน์บ่อยมาก จนมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
อย่างเช่นเวลาที่เราทำธุรกรรมทางออนไลน์หรือ internet banking เราอาจจะตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว และเมื่อเราตรวจสอบแล้วเราได้พบว่ามีผู้ดักข้อมูลของเราโดยใช้แอปพลิเคชัน Keylogger ซึ่งคอยเก็บข้อมูลจากแป้นคีย์บอร์ดใช้งาน และส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตให้กับแฮกเกอร์
หลังจากนั้นแฮกเกอร์ก็ได้นำข้อมูลที่ได้สวมรอยเป็นผู้ใช้งานเข้าทำธุรกรรมทางการเงิน สร้างความเสียหายมูลค่าไม่น้อยให้แก่ผู้อื่นครับ ใช่ครับ แล้วพบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับ
สวัสดีครับ
หากเราเผลอรับ add จากคนแปลกหน้า เราอย่าเผลอใจเชื่อใจเขาให้เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของพวกเราให้กับเขาไปครับ
หลังจากนั้นให้เข้าไปปุ่ม Profile และคลิกปุ่ม Remove from Friend คลิกปุ่ม Report หรือ Block this person เพื่อให้แจ้งทาง ไลน์ Facebook Instagram และอื่น ๆ ให้บล็อกบุคคลนี้จากการเข้าโปรไฟล์ของเรา เดี๋ยวเราไปหาตัวอย่างของการรับ add คนแปลกหน้ากันนะครับเฮ้ยจีโน่ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังเล่นไลน์กับคนที่ชื่อว่าฮาสุเกะอยู่อ่ะ เขาเพิ่งให้คุกกี้ไลน์ให้ไลน์ป๊อปมาเมื่อกี้
จีโน่รู้ไหมเนี่ยการรับ add คนแปลกหน้าไม่ดีนะ
ไม่รู้
จีโน่อย่าหลงเชื่อให้เบอร์โทรศัพท์หรือข้อมูลส่วนตัวให้เขานะ
โอเค
you ควรจะคลิกปุ่ม report หรือว่าบล็อกให้ไลน์ทราบรู้ไหมเนี่ย
หนังนี้หรือเปล่า Block Report Send และแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
สรุปนะครับว่าการรับ add คนแปลกหน้าหรือการทำธุรกรรมทางออนไลน์นะครับ ทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่อันตรายครับ มันเป็นภัยทางออนไลน์ครับ เพราะฉะนั้นผมขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ ทุกคนนะครับ ช่วยระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกแฮกเกอร์หรือว่าบุคคลพวกนั้นด้วยครับ เพราะเขาอาจจะนำภัยอันตรายหรือว่าภัยมหันต์ใหญ่มาสู่ครอบครัวหรือว่าตัวของท่านได้ครับ แล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ